สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะโอ้เมื่อสักครู่นี้ก็ นำยางบ่าวปุ้ยเนาะ ไปไว้ที่ จุดที่ขายนะฮะ นะก็ได้อู้ได้เยอะเนาะ เอฟ ซี สิบห้ากระสอบ นะเอาไปรอบเดียวไม่หมดนะครับพี่น้อง โอ้เหม็นขี้ยาง นะเอาไปรอบเดียวไม่หมดโอ้ยต้องเอาไปสองรอบเนาะเพราะว่า ตอนแรกนะใส่ใส่ไปแล้วนะฮะสิบห้ากระสอบมันยกหางไม่ขึ้นเลยนะ เอฟ ซี ต้องเอาลงนะครับ เอาลงแล้วก็ เอาไปไว้ก่อนแปดกระสอบนะแล้วก็กลับมาเอาอีกเจ็ดกระสอบนะ เอฟ ซี อ่ะก็ ลงมาดูนาก่อนนะครับพี่น้อง นี่ดูใส่แปลง แปลงนี้นะฮะ เอฟ ซี เพราะว่าแปลงนี้นะฮะ ตั้งแต่ดำนะครับพี่น้อง ไม่เคยดูดใส่สักทีนะฮะเนื่องจากมันมันมีน้ำอยู่เนาะ เอฟ ซี ตอนนี้มันก็เริ่มแห้ง เดี๋ยวกลัวมันแห้งขอดเนาะมันจะไม่ดีนะ เอฟ ซี มันต้องให้มันมีน้ำตลอดนะครับ มันถึงจะงามเนาะ ดูใส่แปลงนี้ก็ ใกล้จะ ใกล้จะพอเลยเนาะ แปลงนี้ก็พอแล้วนะครับ แม่ยายได้อะไรครับพี่น้อง โอ้โห หอบใบตองนะฮะ เอฟ ซี เอาเบข้าวต้ม โอ้แม่ยาย
ไม่ได้กล้วยนะกล้วยชุกเลย
เออ
อ่ากล้วยได้กล้วยพันได้
พอดีสุกเนาะ นี่นะครับพี่น้องเอาเดี๋ยวเลาะดูนาก่อนนะครับนี่ แปลงนี้ก็ ดูดเมื่อเช้าเนาะผมให้แม่มาต่อยมาดูแลนะฮะ ส่วนผมก็ขึ้นไปไล่ไปสวนนะครับผม โอ้ใกล้จะพอแล้วนี่ ใกล้จะพอแล้วใกล้จะพอแล้ว เนาะ โอ้พอแล้วนี่ เอฟ ซี เดี๋ยวเดี๋ยวเอาใส่อีกแปลงหนึ่งเนาะ นะครับ นี่ แปลงนี้ก็ มีน้ำแล้วนะครับผม นี่ดูใส่ นะครับเพราะว่ารอเทวดาไม่ได้นะ เอฟ ซี นี่มีน้ำแล้วครับพี่น้อง โอ้แปลงนี้พอแล้วพอแล้ว นะฮะ นี่มันเยอะแล้วนี่ โอ้โห โอ้ยพอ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  เดี๋ยวไปเอาเอาไปใส่แปลงนู้นก่อน นะฮะ โอ้มืดฟ้ามืดฝนมาก็ไม่ตกนะฮะ ทนไม่ได้นะครับผมต้อง ดูใส่นะฮะ นี่ ได้สองได้สามสามแปลงแล้ว สี่กับแปลงด้านล่างเนาะ แต่แปลงล่างสุดนะฮะ เอฟ ซี เดี๋ยวก็ เดี๋ยวค่อยดูใส่ทีหลังนะฮะ ดูใส่พวกนี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวขยับเครื่องก่อนนะ เอฟ ซี ก็เรียบร้อยนะครับพี่น้อง เดี๋ยวดูใส่แปลงนี้ก่อนเนาะ นะฮะ แปลงนู้นก็พอแล้วนะครับผม อ่าง่ายๆนะ เอฟ ซี นะ ถ้ามันมีน้ำอยู่ที่บ่อเนาะ นะ เมื่อเช้าดูดใส่แปลงนี้นะได้แปลงนู้นได้แปลงนู้นได้สามแปลงเนาะนะแล้วก็ช่วงบ่ายเนาะผมทำการดูดใส่แปลงยาวก็พอแล้วก็เครื่องสูบน้ำนี่ ตั้งบริเวณนี้โอ้ได้หลายแปลงเนาะ อ่าเดี๋ยวก็ สูบแปลงนี้เต็มนะก็จะไปสูบใส่แปลงตะกร้า นะครับ อ่า แปลงตะกร้าเสร็จแล้วก็สูบใส่แปลงด้านล่างสุดนะ เอฟ ซี ก็เรียบร้อยนะฮะ ไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากมายเนาะ <coughs> แปลงนี้ แปลงนี้ที่แม่ยายผมหว่านปุ๋ยเนาะ นะฮะข้าวก็ กำลังฟื้นคืนชีพนะฮะ อ่ะก็ดีอยู่ดีอยู่ อ่ะดีกว่าไม่หว่านเนาะ เดี๋ยวก็จะสอบถามทางแม่ยายว่า เพื่อนเหลือแปลงไหนบ้างที่ ยังไม่ได้หว่านปุ๋ยนะครับ ก็จะทำการหว่านเนาะ นะ ก็รีบหว่านนะฮะ เนื่องจากข้าวมันใบมันแดงๆนะ เอฟ ซี มันไม่สงสัยมันไม่พอปุ๋ย นะครับนี่เหมือนแปลงนี้นี่ ไม่รู้ว่าแม่ยาย หว่านหรือยังนะฮะ นะสูบน้ำใส่แล้วก็ ต้องถามเพื่อนเนาะว่าเพื่อนเพื่อนเพื่อนหว่านหรือยังนะถ้าเพื่อน แม่ยายยังไม่หว่านก็จะ นำปุ๋ยมาหว่านนะครับให้มันเคี้ยว นะครับผม ก็ไม่ใช่ปุ๋ย สูตรเดิมนะฮะเปลี่ยนเปลี่ยนสูตรใหม่ นะครับผม ก็ว่าจะบอกสูตรก็ โฆษณาปุ๋ยไม่เข้าเนาะ นะครับก็เลยอ่ะไม่บอกดีกว่า นี่ครับโอ้ ได้การได้การนะฮะ นี่อันนี้นี่ น้ำนี่ มันยังแห้งไม่หมดนะครับ นะผมก็เลย อ้าวสูบใส่สักหน่อย นะฮะเดี๋ยวมันจะแห้งขอดมันไม่ดีนะฮะ เอฟ ซี นะ โอ้เจ๋งเจ๋งเจ๋ง สุดเจ๋งแล้วนี่ อ่ะพรุ่งนี้ก็กำหนดการเนาะ เดินทาง นะครับ หน่อไม้ก็ ทั้งแม่ยาย ทั้งผม ทั้งป้าเนาะแฟนตรงนี้นะ ไปหาก็ได้สองกระสอบนะฮะ เอฟ ซี นะสองกระสอบกระสอบโอ้ บิ๊กๆเลย หน่อนี้เราไม่เอาบ่นี่ นี่หน่อไม้ครับ อ่า เห็นไหมพี่น้อง น้ำเต็ม ต้องเดินอ้อมนะฮะ เอฟ ซี นะเดินเลาะนะไม่เลาะไม่ได้นะครับผม นะเผื่อเราสูบน้ำใส่แล้วเนาะมันรั่วนะฮะ นี่ส่วนเขาไล่ก็ โอ้ ทำใจครับพี่น้อง ป๊าดน้ำจนตรงนี้จนจนเขียวเลยนะ เอฟ ซี เขียวปื้อๆเลยพี่น้อง ป๊าดต่อ แม่ยาย โมเมนเจ้าว่านปุ๋ยใส่นี่หลายพดบ่แม่เฒ่าข่อยนี่เนาะ ป๊าดจนน้ำเขียวพี่น้อง สงสัยแต่เด้อ <laughs> นะ สงสัยเด้อเด้อสงสัยแล้ว ต้องไปถามแม่ยายสักก่อน เพิ่นหว่านปุ๋ยหลายบ่นี่เนาะ น้ำเขียวเบิดเลยพี่น้อง เนาะอ้าว ก็ แต่ก่อนมันไม่งามขนาดนี้นะฮะ เอฟ ซี มันเสียหมดเลย บริเวณตรงนี้ไปนู่นเนาะเพราะมันสูง ดินจากไร่ไหลลงไปนะครับ มันก็เลยสูงเนาะ น้ำไม่ถึงนะฮะตอนนี้โอ้ถึงหมดแล้ว อ่ะก็ ดีอยู่เนาะ อ่ะแต่ก่อนไม่มีข้าวไร่เราก็ พออยู่พอกินอยู่เนาะ อ่า ก็ได้เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้นครับพี่น้องทำใจแล้ว นะครับผมแต่ก็ รอยาอยู่เนาะ มียาก็จะ พ่นยานะฮะ ลองดูนะครับผม โอ้สวยงามมากเลยนะ เอฟ ซี สามกอสองกอเต็มกำมือ นะครับ ถ้าเราเกี่ยวเนาะ นะ สุดยอดแล้วมีเท่านี้ก็อ่ะคลิปนี้ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ ฝอยเยอะแล้วนะครับ เอฟ ซี เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ